ว้าว สวัสดีจ้าพี่น้อง หอมอะไรเนี่ย อ๋อ ว้าว ต้มกบ ต้มกบ แม่จะป่นกบ มันฝาหม้อมันปูมพี่น้อง เลยต้องเอานี่ลงไว้จั่งซี้ มันแฮ่งบ่ปูม ต้มกบ ใส่เห็ดเผาะ อ๋อ เราสิป่นกบใส่เห็ดเผาะมึงพี่น้อง หม้อนี้พิเศษมาก กับข้าวหม้อนี้ ต้มกบใส่เห็ดเผาะ จะป่นนี่ ใส่พริกดิบลงไป ใส่น้ำปลาแดก ต้มกบกับเห็ดเผาะลงนำกันเลย ป่นกบ ป่นกบ ป่นกบใส่เห็ดเผาะ เห็ดถอบมาพี่น้อง เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนั่นล่ะ บีจุไฟมาเข้ากัน บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้กะอาจจะวุ่นๆ เล็กน้อยเปิดเรียนมื้อแรก เปิดเรียนวันแรก เดี๋ยวพาไปจอบเนาะ จื้นจักหน่อย ฝนมันตก ฝนตก สวัสดีค่ะ กินข้าว
วันแรก
เปิดเรียนมื้อแรก น้องพิมพ์กำลังแต่งตัวไหมลูก จะได้กินข้าวแล้วๆ ยุงสิกัดแล้ว
เอาฟ้าวๆ กิน อย่าไปเล่นโทรศัพท์ มันสิบ่ทันรถ น้องน่ะมันไป แม่ไปส่ง บ่ได้เพราะว่าเพิ่นสิเช็คคนมื้อนี้
บ่
ต้องฟ้าว
เที่ยฝนตกไปฮับไปส่งยาก
ยายสมสิได้เช็คผู้นั้นผู้นี้ขึ้น มันมีจักคนจักคน ล่ะเพิ่นสิบ่ได้ไปเอาบ้านอื่น ถ้าเด็กน้อยมันหลาย เข้าใจบ่
ลุกขึ้นเบิ่งดู ลุกขึ้นเบิ่งดู
ลุกขึ้นให้แม่ถ่ายก่อนน่ะ มึงกันน่ะ ข้างย่างบ่
เปลี่ยนสูทใหม่เด้อพี่น้อง ว่าน
สูท ม.4 เพิ่น
สาว ม.ต้นเด้อบัดนี้ เอ้ย สาว ม.ปลายเด้อบัด
ม.ปลาย กำลังไปหา ม.ปลาย ม.ปลาย ยืนอยู่ดี
ยิ้มสวยๆ เด้อ
นั่นแหละ ยิ้มสวยแล้ว
ส่ำนั่นล่ะ ยิ้ม
มึงเอาเด้อ ผู้บ่าวผู้เห็นอยู่ก็ได้
ยิ้มสวยๆ ส่ำนั่นล่ะ
ส่ำนั่นล่ะ
กำลังลูบครีมอยู่ผู้หนึ่ง ลูบลูกลูบเร็วๆ
อันนั้นเกี่ยวบ่ได้ดอก
<laughs> ออกมาพี้ไว้ ยุงเลยลูกพุ้นน่ะ สิได้ซื้อยากันยุงมาไต่ไว้ ยุงหลาย อันนี้น้องบีไปส่งดอกน้องพิมพ์ เปิดมื้อแรกนำกันหมด
เปิดทุกโรงเรียนล่ะพี่น้อง
จะเฮ็ดหยังกินเกาะ
ต้มกบป่น
ใส่เห็ดเผาะ
จักสิใส่บ่ใส่ล่ะ สิป่นแต่มันล่ะ
เอาคือต้มใส่นำกันอยู่
เอากะต้มใส่นำกันนะ ตัวมันสิสุก
เอา แม่นหยังละบาดนี้
โอ้ย
โอ้ย แต่ละมื้อเนาะ ออกจะวุ่นวายนิดๆ พี่น้อง <laughs> ออกสิวุ่นวายนิดหน่อย แต่ละมื้อละเว็น ยามมื้อเช้าต้องเพิ่งข้าวกล่องมันบ่ทัน กล่องละ 20 บาท
ทัน
เขาเจ้าเอามาขายไว้ให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียน ร้านค้า
ร้านค้ากับร้านรถนี่ล่ะ
ร้านที่รถรับส่งนี่ล่ะพี่น้อง
รถรับส่งนี่ล่ะ อย่าเมิง อย่าเมิง ฟ้าวกิน อย่าเมิง
ทำไมพ่อขางหนึ่งนะ พ่อสอดขางหนึ่ง
เอา จักแล้ว
เอาเร็วๆ ลูก ทางนั้นก็ได้
ให้มันได้เผื่อเวลาลูก อย่าให้เวลาได้มาเผื่อ ให้มันเฮ็ดหยังเสร็จ ให้มันได้รอแต่เวลาไปบัดนี้ แม่สิไปอาบน้ำ อ่ะ เด็กน้อยกินข้าว บรรยากาศเนาะพี่น้อง บ่แม่นคึกคักเด้ วุ่นวายนิดนึง เพื่อสิรวบรวมโตกันได้ มันเหมือนจะวุ่นวายนิดนึง น้ำซ่าออกอีกบ่ อันนี้จับขังแล้วก็คือเก่า น้องบีสิเหมาะต้มแล้ว สองซุ่มนี่ฮอดบ่เป็นหยัง เอาขังซุ่มนั่นเป็น รอดได้ เดี๋ยวได้เจอ เดี๋ยวเจอดี ต่อไปตัดหญ้าบ่ทันได้มาอยู่ ขังมันไว้ เฮายามนั้นเฮาเอาข้าวกับเอาน้ำใส่ให้มันไว้เด้อพี่น้อง ข้าวน้ำใส่ไว้ ใส่ข้าวใส่น้ำ ก็มันสิลงถังอันนั้นหน้าเพิ่น ฝนตกบ่มื้อวาน มื้อวานบ่ตกพี่น้อง ฝนมื้อวานบ่ตก รินๆ นิดเดียว ไม่ตก มื้อนี้ก็ครึ้ม ครึ้มช่วงเช้าคือเก่า แดดบ่ทันได้ออกซื่อๆ ดอก แดดมันยังไม่ออก อันนี้อิหยังอีกนี่ เอาหน่อไม้ออกมาให้หยัง บ่ฮู้เมนู จะซุปบ่ มันจะเฮ็ดหยัง มันอยู่มันได้รู้นำแม่เลย ว่าเราจะทำอะไร ต้มโดนเติบอยู่เด้อพี่น้อง กว่ามันจะเปื่อย กว่ามันจะเปื่อยไหม บ่แม่นว่าเปื่อยได้ง่ายๆ เด้อนี่ ต้มกบ ต้มกบ ต้มกบใส่เห็ดท็อป เห็ดเผาะ ใผเคยกินนะพี่น้อง ป่นกบ ต้มกบ ป่นเห็ดเผาะ คอมเมนต์มาเว้าจากันเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกน้องบีนำแหน่ว่าใผเคยกิน แม่ลาวเกยน้ำใส่โอ่ง ยามนั้นเขาเจ้าปิดพี่น้อง คันบ่เกยบ่ได้ มันสิบ่มีน้ำอาบน้ำใช้ ก็จะไม่มีน้ำอาบน้ำใช้ โล่งจักหน่อย รถใหญ่ก็บ่อยู่ นี่ โอ้ย บรรยากาศ จักรยานมอไซค์จอดเรียงกันอยู่ โล่งๆ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เนาะที่ติดตามคลิปน้องบี กะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแหน่เด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา อะไรลูก โอ้ สวยจังเลย ใส่ หม่องพิมพ์ใส่เสื้ออาเซียน บ่เปื้อน ไปกินข้าวไป เดี๋ยวแม่มัดผมให้ พี่น้องใส่ชุดอาเซียนของเอื้อย ชุดยังบ่ทันได้พร้อม เพราะว่าของโรงเรียนเพิ่นสั่งนำอันโรงเรียนที่เพิ่นให้ชุดพละแหม มันบ่ทันได้มา เพิ่นก็เลยให้ใส่ชุดนักเรียนไปก่อนของเอื้อย ก็เลยน้องได้ครบหมดแล้ว เพราะว่าน้องพิมพ์ ป.6 เนาะ น้องไม้ ม.4 พี่น้อง ว่ามื้อนี้น้องบีขอตัวลำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า